สวัสดีครับ มาเฉลยกันต่อนะครับ คราวนี้เราจะมาเฉลยในข้อ 25 นะครับ ซึ่งรูป ตัวโจทย์เนี่ยมันจะเป็นมีทั้งรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีทั้งรูปวงกลม สี่เหลี่ยมใหญ่ แล้วก็มีเหมือนสามเหลี่ยมด้วยนะครับ บริเวณตรงเดี๋ยวนะฮะ คือในโจทย์เนี่ยมันจะมีบริเวณที่แรงเงาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือพิมพ์ออกมาแล้วสีมันจางนะครับครูจะแรงเงาให้นะครับ เขาจะมีแรงเงาบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สีเหลืองแล้วก็ตรงนี้นะครับ คำถามก็คือเนี่ยบริเวณที่แรงเงาเป็นสีเหลืองเนี่ยแหละครับเนี่ยพื้นที่แรงเงาเนี่ยที่เป็นสีเหลืองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะต้อง รู้วิธีการหาพื้นที่ให้เป็นนะครับ ซึ่งรูปมันมีทั้งสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยม ก็ป.6 บางคนอาจจะเรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะพอเดาๆทางได้นะครับ แต่ป.5 บางคนยังทำไม่ได้ ก็ดูตามไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะหาพื้นที่ยังไง พื้นที่ก็คือความใหญ่ของรูปมันนะครับ ว่าเท่าไหร่ ปกติเขาจะนับเป็นตารางกันนะครับ อ่ะมาดูอันแรกนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ A B C D ก็คือรูปที่เป็นเส้น สีชมพูแล้วกันนะครับ จัตุรัสเนี่ยนะครับ A B C D เนี่ยก็คือ รูปนี้นั่นเองนะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมาวาดตรงนี้นะครับ จัตุรัสวาดตรงนี้แล้วกันว่าจัตุรัสนะครับ จัตุรัสเนี่ยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นมุมฉาก4อัน4มุมนะครับแล้วก็ความยาวด้านเนี่ยจะต้องเท่ากันหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับถ้าอันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเลยนะครับแล้วเวลาการหาพื้นที่ของจัตุรัสเนี่ยพื้นที่เนี่ยเขาจะมีสูตรง่ายๆนะครับก็คือว่า ด้านคูณด้านนะครับ เพราะด้านมันเท่ากันนะครับ ตัวเลขเท่ากันพอเอาด้านคูณด้านปุ๊บก็เหมือนกับนับตารางข้างในได้เลยนะครับว่ามันมีกี่ตาราง อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าตรงนี้เนี่ยมี10ช่องอันนี้ก็มี10ช่องแทนที่เราจะมานั่งนับ ทีละช่องทีละช่องแล้วก็เอา10บรรทัดคูณ10ช่องไปเลยตรงนี้10คูณ10ก็จะได้100ไปเลยก็10คูณ10ไปเลยก็จะได้100ก็จะเป็นการนับตารางอย่างเร็วนะครับนั่นคือจัตุรัสนะครับ คราวนี้โจทย์ข้อนี้มันบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD เนี่ย แล้วก็ไอ้รูป CFEG เนี่ยก็คือรูปข้างล่างอีกรูปนะรูปข้างล่างอีกรูป เนี่ย ให้เป็นสีชมพูเหมือนกันแล้วกัน แต่ยังไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับอันนี้เขาบอกหมายถึงว่ารูปนี้ข้างล่างอีกรูปหนึ่งเนี่ยนะ เขาบอกว่ามันมีพื้นที่รูปละ64ตารางนะครับ อ่ะเรามาสนใจรูปบนก่อนนะครับรูปบนเนี่ยเขาบอกว่า A B C D อ่ะพื้นที่ A B C D เขียนกำกับไว้ A B C D เนี่ย สี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยพื้นที่คือ64นะครับเขาบอกว่า60นี่เขาบอกว่า64นะครับนี่พื้น64เพราะฉะนั้น64มันคืออะไรคูณกันเอ่ยถึงจะได้64ง่ายๆก็คือ8คูณ8เองถ้าใครแม่นสูตรคูณมันจะช่วยเราตรงนี้นะครับ8คูณ8 8 8 64ง่ายนะไอ้8 2ตัวนี้มันต้องเท่ากันนะไม่ใช่อยู่ๆจะเอาด้านตัวนี้สักเท่าไหร่ดี สักเท่าไหร่ดี สัก4แล้วอีกอันนึงไปคูณ16ซึ่งไอ้16คูณ4ก็ได้64เหมือนกันไอ้อย่างนี้ด้านมันไม่เท่ากันไงถ้าอย่างนี้มันจะเป็นออกอาการผืนผ้ามากกว่าว่าเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้กว้าง4แล้วก็ยาว16แล้วก็คูณกันก็จะได้64อันนี้มันทำนองผืนผ้ามากกว่านะครับด้านไม่เท่านะครับถ้าจัตุรัสต้องเท่าก็เลยต้องเป็นค่าตัวเลขนี้เท่านั้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าคำพูดคำนี้นะครับสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ยพื้นที่มันเป็น64ก็เลยเป็นการบอกใบ้เราให้คิดถึงว่าเป็น8คูณ8แสดงว่ามันยาวด้านละ8นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะเขียนด้านตรงนี้ว่าเป็น8นะครับ ด้านตรงนี้ก็8นะครับ ทันนะครับ คราวนี้ต่อทำต่อนะครับ คือเราจะมาหาพื้นที่เห็นไหมเราจะมาหาพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองนะครับมันก็สีเหลือง4ตัวนี้มันก็เหมือนกับอยู่ในสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันไม่เอาสีขาวนะครับ สีเหลืองที่เราต้องคิดมา4ชิ้นเนี่ยมันอยู่ในสี่เหลี่ยม ซึ่งก็คือ64นั่นแหละแต่ว่าเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนสี่เหลี่ยมอันนึงเนี่ย ความใหญ่ตรงนี้64แต่เหมือนกับตรงกลางที่เป็นวงกลมเนี่ยเขาไม่เอาเขาตัดเอากรรไกรมาตัดแล้วก็เอาวงกลมเนี่ยทิ้งออกไป เหลือไอ้แค่ ขอบเนี่ยเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยวงกลมเราต้องไปหาพื้นที่วงกลมมาว่ามีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ลบออกจากสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้ที่เป็น64เราก็จะได้พื้นที่ที่เป็นไอ้เนี่ย มุม4มุมเนี่ยที่เขาแรงเงานั่นเองนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ4ติ๊กเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงเนี้ย ติ๊กถูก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 นี่พื้นที่4ตัวเนี้ยก็คือจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับลบกับพื้นที่วงกลมนั่นเอง ทันนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมอันนี้แล้วก็ตัดสีขาววงกลมทิ้งไปนะครับแต่พื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาบอกมาอยู่แล้วว่า64นะก็เอามาเป็นตัวตั้งนะครับ ลบวงกลมคราวนี้พื้นที่วงกลมตัวนี้นะครับจะหายังไงนะครับ จะหาแบบนี้นะครับมีสูตรการหาพื้นที่วงกลมว่า pi r กำลังสองนะครับ โดยที่ตัว r เนี่ยคือรัศมีนะครับรัศมีก็คือตรงนี้นะครับจากจุดศูนย์กลางวิ่งมาชนขอบตรงนี้เนี่ยความยาวตรงนี้เท่าไหร่ ก็เอามาใส่ตรงตำแหน่งที่เป็น r นะครับตรงนี้ครูจะไม่อธิบายว่ามันมายังไงนะครับมันอยู่ในบทเรียนช่วงที่กำลังเรียนที่โรงเรียนอยู่แล้วนะครับอันนี้ครู ย่อมาเลยว่าเพื่อการหาพื้นที่ก็ใช้สูตรนี้นะครับ ใครอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปสนใจเรียนตอนที่คุณครูที่โรงเรียนเขาสอนนะครับ คราวนี้ R เนี่ยรัศมีคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ก็แวบกลับมาดู นะตรงนี้ครูให้รัศมีเป็น สีส้มแล้วกันนะ สีส้มตรงนี้ก็กลับมาดูรูปจริง รัศมีคือตรงนี้นั่นเองนะสีส้ม น่าจะยาวเท่าไหร่นะครับ ดูนะ น่าจะความยาวรัศมีตรงนี้น่าจะเท่าไหร่ ก็รัศมีที่จากจุดนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับ วิ่งมาตรงขอบนี้ ก็ต้องเท่ากับวิ่งมาขอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรัศมีด้านนี้กับรัศมีด้านนี้ต้องเท่ากัน แต่ทั้งหมดถ้าวิ่งผ่านมาแบบนี้เขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมมีเส้นสีส้มตรงนี้กับเส้นสีส้มเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งเนี่ยความยาวก็จะเป็น8เหมือนข้างบนเพราะข้างบนเนี่ยเราหามาได้นะคิดย้อนกลับมาว่าได้8เพราะฉะนั้นรัศมีตรงฝ้าขวานี้ควรจะเป็น4เท่านั้นแล้วอันนี้อีก4ใช่ไหมแต่รัศมีสีส้มเนี่ยก็คือ4นั่นเอง นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ว่าเป็น4นะครับ ก็จะได้เป็น พายไอ r นี่ก็คือ4นะครับแต่4ต้องยกกำลัง2นะอันนี้เวลาเขียนว่ายกกำลังเขาเรียกอ่านพาย r ยกกำลัง2ยกกำลัง2ไม่ได้เอาตัวเลข2ตัวมาคูณกันนะครับ ถ้าคูณกันเขาก็พูดว่า4คูณ r คูณ2ไปเลยอย่างนี้ง่ายกว่าแต่4ยกกำลัง2หมายถึงตรงนี้หมายถึงว่า4คูณตัวเองนะครับไม่ใช่คูณ2หมายถึงว่า4คูณตัวเองซึ่งก็คือ4นั่นแหละตัวเองมันคือ4เนี่ย2ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจำนวนครั้งไม่ใช่เลขจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น4คูณ4จะได้16เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้64อันนี้คูณกันได้16 16ครูขออนุญาตเขียน16นำหน้าพายนะครับ2ตัวนี้กำลังคูณกันอยู่นะครับเวลาคูณกันเนี่ยใครจะขึ้นก่อนหรือขึ้นหลังก็ไม่เป็นไรสลับที่กันได้นะครับ เพราะปกติเขานิยมให้เอาตัวเลขขึ้นหน้าพายนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เท่านี้แหละนะครับลองจากแค่นี้เรามาสังเกตแนวคำตอบดูเห็นไหม แนวคำตอบดูนี่ว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับเพราะคำตอบดูเหมือนมีอะไรเนี่ยมีลบไอ้นั่นเท่านั้นพายนี่คือตัวพายเขานะครับนี่คือตัวพาย เนี่ยเราลบ16พายนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าจริงๆข้อนี้ครูไม่มีเวลาทำสมมติว่าไม่มีเวลาทำจริงครู จะทำแบบนี้นะครับ ครูจะทำการตัดไอ้นี่ไปเลยนะครับเพราะช้อยตัวเนี้ยอุ้ยนึกว่าสีแดงนะครับ เพราะว่าไหนหาสีแดงก่อนนะ เพราะว่าช้อยตัวนี้มันเป็น64พายแต่ไอ้ที่เราหามาได้เมื่อกี้มันคือลบแค่16พายเองไอ้เนี่ย ไม่ใช่หรอกนะครับเนี่ย16พายเนี่ยความเป็นไปได้สูงเพราะนั้นถ้าครูไม่มีเวลาครูจะตัด2ข้อนี้ทิ้งไปก่อนแล้วถ้าเวลาไม่พอครูก็จะมั่วแล้วนะครับอย่างน้อยก็50 50ละ 50% นะครับที่จะถูกเพราะมันเหลือแค่2ข้อ นะครับ เอาละมาหาต่อนะครับที่มันไม่เหมือนตรงนี้เป๊ะๆเพราะอะไรเพราะนี่ขึ้น64ใช่ไหมทำไมมันไม่เป็น64เพราะอะไรเพราะกลับมาดูรูปเนี่ยนอกจากพื้นที่ไอ้4ช่องนี้แล้วยังต้องหาไอ้ตรงนี้มาอีกนะครับต้องเอาตรงนี้มาบวกเพิ่มอีกนะครับ โอเคไหมคราวนี้เราจะหยิบรูปนี้มาคิดนะครับ ครูก็จะยกสี่เหลี่ยม CDGE เนี่ย CGEF แล้วกันออกมาข้างนอกนะครับ CEGF CGEF นะครับสิ่งที่เราจะหานี่คือตรงนี้เท่านั้น ตรงพื้นที่บริเวณตรงที่แรงเงาตรงนี้เท่านั้น แปลว่าอะไรครับแปลว่าไอ้ สีขาวๆเนี่ยไม่เอานะครับต้องเอาเหมือนเอากรรไกรมาตัดทิ้งตรงนี้แล้วก็เอาทิ้งไปเลย เอาตัดทิ้งก็คือการลบออกไปนะครับลบออกไป คราวนี้มาดูนะครับไอ้เต็มเต็มสี่เหลี่ยมเนี่ยเต็มเต็มสี่เหลี่ยมซึ่งจะใช้เส้นสีชมพูเนี่ยนี่คือ พื้นที่เต็มเต็มสี่เหลี่ยมซึ่งเขาบอกมาในโจทย์แล้วนะครับว่า CFEG เนี่ยเต็มเต็มเนี่ยพื้นที่คือ64ไอชิ้นเนี่ยสีชมพูนี้ก็อีก64นะครับเราก็เลยเอา64มาตั้งนะครับแล้วลบชิ้นตรงนี้ออกเนี่ยลบพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ออกไปนะครับ ลบพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ลบได้เท่าไหร่ ก็เป็นส่วนนี้นะครับแล้วส่วนนี้ก็ต้องมาบวกกับส่วนนี้นะครับเพราะส่วนนี้ก็คือ รูปทางด้านนี้คือแรงเงาแบบนี้อันนี้เขียนตรงนี้แล้วนะครับ เอาพื้นที่ตรงนี้ไปบวกกับไอ้ตรงนี้นะครับมันก็จะได้ครบแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องรู้เรื่องการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาจะเช็คเราว่าเอ๊ะรู้เรื่องสี่เหลี่ยมไหมจัตุรัสรู้เรื่องวงกลมไหมแล้วก็รู้เรื่องสามเหลี่ยมไหมนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้วิธีการหาเนี่ยสูตรมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูงนะครับ ใครเรียนแล้วก็ดีไปนะครับใครไม่เรียนก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสรู้ไปเลยรู้ไปก่อนเลยว่าเขาหาเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวฐานกับสูงนี่ก็คือเส้นที่มันจะต้องตั้งฉากกันในสามเหลี่ยมนะครับนะมาดูนะครับ ครูขออนุญาตเขียนสามเหลี่ยมนะเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยไอ้ชิ้นขาวๆเนี่ยนะครับ ชิ้นขาวๆเนี่ยครูย้ายมาตรงนี้เนี่ยชิ้นสามเหลี่ยมแล้วตรงนี้มันจะตั้งฉากกันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ฐานกับสูงก็คือ2เส้นนี้นั่นเองคือเส้นนี้กับเส้นนี้นั่นเองนะครับใครเป็นฐานใครเป็นสูงก็ได้นะแล้วแต่เลยนะเลือกเอาเพราะการคูณตรงนี้มันสลับที่กันได้นะครับ คราวนี้มาดูเส้นตรงแนวตั้งนี้มาดูนะครับเนี่ยเส้นแนวตั้งยาวเท่าไหร่ครับ ก็ยาว8ไงครับเพราะว่าอันนี้คือจัตุรัส จัตุรัสที่มีพื้นที่เป็น64ด้านด้านหนึ่งก็ต้องเกิดจาก8คูณ8เพราะนั้นด้านนี้ต้องเป็น8นะครับมาใส่ตรงนี้ ว่าตรงนี้คือ8นะครับได้มาแล้วตัวหนึ่งครับคราวนี้หาตัวบนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวบนมาดูรูปนะครับตรงนี้เท่าไหร่ครับมาดูตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่ น่าจะ4ไหมนะตรงนี้มันเหมือนจัตุรัสเนาะ อันนี้ก็4ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราหามาเป็นรัศมีตรงนี้4ตรงนี้ก็4ตรงนี้ก็4ตรงนี้ก็ควรจะ4ด้วย นะพอดูเหมือนเป็นชิ้นที่เท่ากันตรงนี้ก็ควรใช้เป็น4แล้วกันนะครับ ก็เป็น4นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้แล้วว่าสามเหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือเศษ1ส่วน2ใช่ไหมต้องมีเศษ1ส่วน2นะคูณฐานคือ8นะครับ คูณส่วนสูงคือ4นะครับ คูณกันนะครับเอา2ตัด8ก่อนนะครับเพราะ2มันอยู่ตัวล่างใต้เส้นก็เหมือนเศษส่วนนะครับ2ตัด8ได้4ครั้งแล้วที่เหลือก็4คูณ4ก็ได้16นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณตรงเนี้ย ที่เป็นอะไรนะที่เป็น ที่เป็น ชิ้นแรงเงาตรงนี้ก็คือรูปใหญ่ 64 ก็คือสี่เหลี่ยมแล้วหักชิ้นสีขาวสีขาวก็คือสามเหลี่ยมซึ่งคำนวณตรงนี้ออกมาได้16นะครับ ก็ลบไป16นะครับตรงนี้ลบกันจะได้48นะครับไปลบกันในใจได้48แล้วส่วนที่2นะครับ เพราะฉะนั้นตรงชิ้นนี้คือ48นะครับส่วนไอ้4ชิ้นรวมกันเมื่อกี้คืออะไรเนี่ย64ลบไอ้16พายใช่ไหมคราวนี้ก็จะต้องจับ2อันนี้มารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าไอ้64ลบ16พายเนี่ยต้องเอาฟากเนี้ยที่เพิ่งหามาเนี่ยไอ้ที่เอานี่ลบไอ้เนี่ย64ลบเนี่ย64ลบ16ซึ่งก็จะได้48เนี่ยเอาไอ้บริเวณพื้นที่ตรงนี้ไปรวมกับตรงนี้ด้วยลบบวกรวมอีก48นะครับ รวมง่ายๆก็เอา48ไปรวมกับ64นั่นแหละนะครับเอา64ไปรวม48ก็บวกกันธรรมดานะครับได้2ทด1ก็ได้10 112นะครับตรงนี้รวมกันก็จะได้112นะครับข้างหลังเนี่ยจะตามด้วยลบ16พายนะครับเนี่ยมันก็จะได้เท่านี้ครับ10 112ลบ16พายนะครับมีโจทย์มีไหมมีนี่ไง112ลบ16พายก็ตอบข้อ2นะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ใครตามไม่ทันก็ดูคลิปค่อยๆดูคลิปทยอยค่อยๆคิดตามนะครับอาจจะตุลัดนะวงกลมนะสามเหลี่ยมนะถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีเพราะทวนรูป เลขาคณิตต้อง3รูปอยู่ในข้อเดียวกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ